ผ้าไหมค่ะ ผ้าไหมผ้าตัดเสื้อนะคะ คุณลูกค้าขาสีชมพูบานเย็นนะคะ สีเหลืองทองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหานะคะ ผ้าสำหรับนำไปตัดเสื้อนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คิดอยู่นะว่าเออจะเอาผ้าแบบไหนดีเนาะ นะคะวันนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าเห็นเสื้อที่นุ่มสวมใส่ไหม ผ้านะคะ ผ้าที่นุ่มเลือกใช้นะคะ เป็นผ้าไหมผสมฝ้ายใส่ง่ายใส่สบาย และที่สำคัญคือซักเครื่องได้สีไม่ตกรีดเองได้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ ใส่สบายมากๆ คุณลูกค้าก็เห็นอยู่นุ่มใส่ประจำเลยนะคะ คุณลูกค้านะ นุ่มใส่ประจำเลยนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลยนะคะ เหมือนคุณพี่นะคะ คุณพี่ประดิษฐ์นะคะอยู่นะคะ อยู่เขตคลองสามวานะคะ กรุงเทพมหานคร สั่งซื้อสินค้ากับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตลอดเลย ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณพี่บอกว่ารับสีเหลืองทองเนาะเหมือนที่นุ่มใส่วันนั้นเห็นไหมที่นุ่มใส่คอห้าเหลี่ยมที่เป็นแขนกระบอกนะคะ แขนกระบอกแขนยาว 21 นิ้วเนาะคุณลูกค้าคะคุณพี่บอกว่ารับสีเหลืองทองเหมือนนุ่มเลย รับ2ผืนเลยคุณลูกค้าจ๋าไปตัดได้เลยแขนกระบอกนะคะ คุณลูกค้านะคะที่อก 46 หรือว่า 48 ขึ้นไปนะ ถ้าอยากตัดแขนยาวที่เป็นแขนกระบอกแบบที่นุ่มสวมใส่ความยาวอยู่ที่ 21 นิ้ว แนะนำให้คุณพี่สั่งซื้อ 2 ชิ้นนะคะ เหมือนคุณพี่นะคะ เหมือนคุณพี่ประดิษฐ์เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋านี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยน่ารักมากๆเลยเห็นไหมเนี่ยค่ะสวยมากเลยค่ะคุณลูกค้าขาสีเหลืองทองนะคะ แล้วก็อีกที่สำคัญก็คือสีชมพูบานเย็นด้วยนะคะคุณพี่สั่งซื้อ 2 ชิ้นเลย 1 ชิ้น